ก่อนกดดูคลิป ฝากกดติดตามแบบสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ เอาใจสาวก Nissan โดยเฉพาะนะคะสำหรับใครที่ชอบแบรนด์รองอย่าง Nissan วันนี้มินรวบรวม Nissan ทุกคันที่มีในร้านมาให้ทุกคนชมกันเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะ ทั้งหมดมีประมาณ 8 คันด้วยกันนะคะสำหรับคนที่เป็นสาวก Nissan ต้องบอกก่อน Nissan เนี่ยถ้าเทียบในหนังหรือละครตอนนี้ไม่ดูละครไทยแล้วนะ ดูละครซีรีส์นะคะใน Netflix Nissan นี่เหมือนแบบพระรองที่แบบ full option อะล่าสุดดูสตาร์ทอัพคือหล่อรวยก็เหมือนกันคือ Nissan นี่คือ option เยอะนะคะ ดูเอาใจเก่งแต่ไม่ใช่พระเอก นะก็เหมือนกันกับ Nissan ที่ไม่ใช่แบรนด์หลักนะคะ แต่ว่าข้อดีของเขาก็มีค่อนข้างเยอะหนึ่งก็คือราคาเบากว่าและ2 option ที่ค่อนข้างเยอะค่ะ วันนี้นะคะ รวบรวมมาทั้งหมด 8 คัน จะเริ่มต้นด้วยคันนี้เลยที่อยู่ข้างหลังนะคะ Nissan JUKE นะคะ crossover car ที่ เป็นรุ่นที่ใครๆก็พูดถึงด้วยรูป ลักษณะที่แบบ มีความแปลกตานะคะ อนาคตอาจจะเป็น antique car ได้นะ เพราะว่าแบบทรงมันไม่เหมือนคนอื่นอะนะ เป็นรูปทรงที่มีเอกลักษณ์มากเลยนะคะสำหรับ Nissan JUKE ตัวนี้ออกมาใหม่เนี่ยมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะคะ คือตัวธรรมดากับตัวท็อป ตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปของรุ่นก็คือตัว VL นั่นเอง รู้ได้ไงคะว่าเป็นตัวท็อปด้านในนะคะ จะมีสีแดงด้วยนะ จะมีแบบลักษณะแบบแต่ง two-tone นะดำแดงนะคะ ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น สปอร์ตตรงไหนน้องมินอ๋อช่องแอร์กลมนะคะเนาะ แล้วก็คอนโซลต่างๆที่เขาพยายามที่จะแต่งให้แบบเป็นสปอร์ตมากที่สุดนะ ตัวนี้ 1.6 VL ปี 2016 หรือปี 59 นะคะ ข้างๆ เปิดเหมือน HRV เลย คือเปิดข้างๆ ด้านบนนะ ข้างในนะคะ ห้องโดยสารตรงนี้เนาะ เป็น crossover car หรือว่าเก๋งยกสูงเครื่อง 1,600 cc เป็นรุ่นปี 59 นะคะ ตอนออกใหม่ 500,000 กว่าบาท ตอนนี้เป็นมือสองอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,300 บาท นี่สำหรับด้านหลังนะ ที่ด้านหลังก็มีที่ให้เก็บของอีกนะคะเนาะ ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ตัวนี้ จะเป็นระบบเกียร์ Xtronic CVT แล้วนะคะ เขาจะเขียนติดด้านหลังนะ ตรงนี้นะคะ คันนี้ก็ได้อยู่นะ ด้านหลังก็แบบ มีพื้นที่เก็บของเล็กน้อย แล้วก็ลักษณะที่แบบค่อนข้างสูง สูงกันประมาณไหน โอ้โหสูงประมาณนี้ <laughs> เออ เนาะ ก็แบบเนี้ยประมาณแบบ ก็สูงกว่ารถเก๋งทั่วไปนะ ประมาณนี้ค่ะเนาะ เขย่งขึ้นนั่งได้อยู่นะ เห็นไหมเหมือน HRV เลย ส่วนตัวเคยใช้ HRV นะคะ รู้สึกว่าตัวนี้ใกล้เคียง แต่ว่าแบรนด์เขาเนี่ยเป็นแบรนด์รองเฉยๆ แต่ออปชั่นภายใน เปิดให้ดูนิดนึงว่าออปชั่นภายในมีอะไรบ้างนะคะ เข้ามานั่งนะคะที่คนขับเนาะ ตรงนี้ปึ๊บ push start นะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กด start พวงมาลัย multifunction ตรงนี้นะคะ เอาไว้สำหรับ ปรับวิทยุเครื่องเสียงนะ นี่นะคะ วิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ ตรงนี้เนี่ยเห็นไหม มันสามารถด้านล่างของวิทยุนะ ตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็นแอร์ด้วยแล้วก็โหมดการขับขี่ด้วย Climate คือตรงนี้ถ้าปรับโหมดเห็นไหมหน้าจอเปลี่ยนนะคะ ปรับโหมดการขับขี่ได้เป็นแบบ normal sport และ eco นะคะหรือถ้ากดตรงนี้ปรับแอร์เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมีความแตกต่างนะคะนี่เนาะ ปรับได้เนาะแอร์ตรงนี้มีเขาเรียกว่า ฮีเตอร์ด้วยนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 31 องศาอย่าเลย ตอนนี้ร้อนอยู่นะคะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ นี่นะ แล้วก็ถ้าเกิดปรับเนี่ยเห็นไหม ได้ info นะ มีการแบบว่าสรุปข้อมูลการขับขี่ให้เราได้ด้วยนะคะเนาะ นี่ หน้าปัดหน้าจอตรงกลางนะคะ touch screen ได้นะ นี่นะคะ เห็นไหมเปิด Wi-Fi จริง ๆ ตรงนี้มันสามารถแกะมาเล่นได้นะ แต่อย่าเลยสร้างงานนะคะ ไม่ทำ <laughs> นะคะเนาะตรงนี้เนาะค่อนข้างนะคะ ตรงนี้พับกระจกนะคะ เป็นสวิตช์นะ กระจกออโต้เฉพาะคนขับนะคะ กดลงเองนะแบบนี้ ช่องแอร์ตรงกลางที่แบบทำให้เราดู แบบว่าโดยรวมๆอ่ะเข้ามานั่งรู้สึกความรู้สึกสปอร์ตนะสปอร์ตนะคะ คือกลมๆอะไรแบบเนี้ยนะ ก็มีการแต่งสีแดงนะคะ เบาะข้างๆเป็นลักษณะแบบกึ่ง bucket seat เล็กน้อยเนาะมันโอบข้างตัวดูข้างๆนี้ก็เห็นไหมตะเข็บสีแดงนะคะเนาะ แล้วก็กุญแจแบบ immobilizer key นะคะ push start อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยนะคะ อย่างนี้ คันนี้นะคะ ราคาแค่ 399,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ได้เลย เริ่มต้นผ่อนเริ่มต้น 7,342 บาทนะคะ รถเป็นรุ่นปี 59 นะคะหรือว่า 2016 นะคะสำหรับตัวนี้ Nissan Juke Crossover Car ที่แบบ อนาคตอาจจะเป็น Antique Car ได้ เพราะว่ารูปทรงที่แตกต่างนะคะ ออปชันภายในค่อนข้างดี ราคาดีด้วยแค่ 399,000 บาทเท่านั้นเองเนาะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,300 บาท เดี๋ยวจะพาไปชมอีกคันหนึ่งนะคะที่ราคาใกล้เคียงกันแต่ว่าเป็นรุ่นปีใหม่กว่า ซึ่งจะเป็นเขาเรียกว่า Eco Car นะคะที่ เป็นปี 2019 หรือ 2562 นะคะ นั่นก็คือนี้เลย Nissan Note นะคะ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่ารูปทรงอะไรต่างๆ เนี่ย ถ้าเทียบกับแบรนด์หลักๆ นะคะ ใกล้เคียงกับ Honda Jazz ในลักษณะทรงรถที่เป็นแฮชแบ็กกุญแจนะคะแบบ immobilizer key แบบนี้ นะ กด ออกมา 2 รุ่นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไปดูข้างในกันนิดนึงนะ Push start เหมือน Nissan Juke เมื่อกี้เลยอะโดยรวมทั่วไปอะข้างในนะ ให้ดูข้างในก่อน นะ ข้างนอกเดี๋ยวพาไปชมกัน เห็นไหม Push start ปุ่ม Push start เหมือนกันเลยนะคะ แต่คันนี้เครื่องยนต์แค่ 1,200 ซีซี ประหยัดน้ำมันมากกว่านะ แล้วก็คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ สามารถปรับโหมดแอร์แบบออโต้ได้กด นะเปิดแบบออโต้นะคะ ปรับโหมดต่างๆ กดตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนรวมระหว่าง Nissan Almera ผสมกันกับ Nissan March นะ เพราะมันเป็นเครื่องแค่1,200นะคะ คันนี้นะเป็นรถ 2000 ปี 2019 นะคะเนาะ เลขไมล์อยู่ที่แค่ 11,291 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเนาะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสูงสุดประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรได้นะคะ เพราะว่านี่เห็นไหม เขาจะมีข้างๆนี่ auto off อันนี้ไม่ได้ปุ่มสตาร์ทนะคะ หลายคนเข้าใจผิด แต่เป็นการที่แบบเวลาที่เรารถติดไฟเขียวไฟแดงแล้วรถมันจะดับเครื่องเองนะ ตรงนี้ถ้าเราปิดไว้มันก็จะไม่ดับนะคะ อันนี้ก็เป็นการลื่นนะคะ อันนี้เป็นความสว่างของหน้าจอนะตรงนี้ อันนี้จะไม่เห็นเพราะว่าแดดออกอยู่ <laughs> ถ้ากลางคืนจะเห็นชัดนะคะ อันนี้เป็นพับกระจกนะคะสวิตช์พับกระจกเนาะ กระจกออโต้เฉพาะคนขับคนเดียวนะ ปุ่มล็อกปกตินะคะ อัตโนมัติ นี่นะ นี่ปุ๊บนะ รวมๆทั่วไป หน้าปัดหน้าจอตรงกลางอันนี้นะคะ จะเป็นเดิมจากโรงงานนะคะเนาะวิทยุเนาะ แล้วส่วนเกียร์ค่ะ ก็จะเป็นระบบเกียร์ที่เป็น CVT นะคะ แล้วก็นี่เกียร์ออโต้นะคะ ชอบอันนี้อย่างหนึ่งตรงที่ด้านหน้านะคะ ลิ้นชักนี่ เปิดมาปุ๊บเสียบ USB ตรงนี้ได้เลยนะคะ ลิ้นชักอันนี้มี 2 อันนะคะ บางคันนะเปิดได้บางคันเปิดไม่ได้ แล้วก็ลิ้นชักข้างล่างที่แบบลึกเวอร์นะคะเนาะนี่เก็บของได้เยอะนะคะสำหรับ Nissan Note คันนี้แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ2ใบนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีปัดน้ำฝนด้านหน้าด้านหลัง ซึ่งถ้ามีปัดน้ำฝนด้านหลังเห็นไหมตรงนี้เขาจะเขียนนะคะ หมุนนะคะ ปัดน้ำฝนหลังก็จะทำงานนะ ดันขึ้นดันลงปัดน้ำฝนด้านหน้านะคะเนาะสำหรับรุ่นนี้ หน้าปัดหน้าจอตรงนี้นะคะ กดตรงกลาง นะ trip A trip B นะคะ สามารถตั้งได้นะคะ แล้วก็บอกถึง น้ำมันที่อยู่ในถังเนี่ยจะหมดอีกกี่กิโลนะเขาก็จะบอกนะคะนี่เห็นไหม นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไฟเลี้ยวไฟหน้านะคะ เดี๋ยวไปดูพื้นที่ด้านหลังกันมั่งดีกว่านะคะ รูปทรงเหมือนแจ๊สแต่อาจจะแบบพับเบาะได้ไม่เท่าแจ๊สแต่ว่าเก็บของได้พอๆกัน เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลยนะคะอ่ะขออนุญาตดับเครื่องก่อน ด้านหลัง คันนี้ลูกค้าได้รถค่อนข้างที่จะใหม่นะ ออกมาใหม่ๆจากศูนย์นี่500,000 กว่าบาท ตอนนี้เหลือแค่เพียง 389,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 7,000 บาท เห็นไหมพื้นที่ด้านหลังนะคะ เก็บของได้พอๆกับ Honda Jazz เลยนะ แล้วก็คันนี้นะคะ ด้านหลังไม่มีชนนะ ดูข้างล่างเห็นไหม อันนี้เป็นตัวถังเดิมที่มาจากโรงงาน แล้วก็มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ ดูข้างหลังนะตัวนี้ไม่มีรอยชนเลยนะคะ ลูกค้าอยากดูแบบรายละเอียดเพิ่มเติมที่เป็นของเขาคันเดียวเนี่ย สามารถแชทหามินได้เลยนะ ที่ Line @khoncm นะคะ เพื่อที่จะขอรายละเอียดนะ เพราะว่าคันนี้ถ่ายรายละเอียดแบบละเอียดมากเอาไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ 389,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 บาทนะคะ ได้รถไม่แค่หมื่นกว่าเนาะ แล้วก็สภาพโดยรวมใหม่มากเหมือนซื้อออกมาจากศูนย์เลยนะคะ คันนี้เป็น Nissan คันที่ 2 นะ ต่อไปเราไปดู Nissan อีกคันหนึ่งซึ่ง เป็นรุ่นที่ขายดีแล้วก็ตัวถังเนี่ยใหญ่พอๆกับ Toyota Vios เลยแต่ใหญ่กว่าอีกนะ เครื่องยนต์แค่ 1,200 ซีซี แต่ว่าประหยัดน้ำมันจ้านะตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น 1.2 e Sport Tech นะคะเนาะอันนี้เป็นสีแดงขอสีแดงก่อนนะตัวนี้นะคะ Sport Tech เนาะ แล้วก็เดี๋ยวข้างในกัน ตัวนี้มีอะไรบ้าง ตัวนี้ได้ล้อแม็กแล้วนะคะ นี่ เห็นไหมตัวนี้มีอันนี้เหมือนกันเลย Auto Off เห็นไหม พวก Eco Car ที่ประหยัดน้ำมัน จะมีการให้กดปิดได้อยู่เสมอนะคะ ทุกคันนะเดี๋ยวจะมี นะคะนี่ พับกระจกนะคะสวิชพับกระจก คันนี้นะ เลขไมล์อยู่ที่ 18,944 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถปี 2018 นะคะ หรือว่า 2561 เนาะตัวนี้เนาะ 18944 นะคะ คันนี้ ห้องโดยสารกว้างมาก แล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะใหม่มากเหมือนกัน นี่ดูสิ ข้างบนเนี่ยยังไม่ได้ดึงออกเลยนะ นะคะ นี่นะคะ ด้านตรงคอนโซลกลางนะคะ ก็ เดิมจากโรงงานนะคะ แอร์ปรับได้ 4 ระดับมีฮีเตอร์เนาะ แล้วก็โหมดต่างๆ มีอยู่ 5 โหมด ด้วยกันนะ แล้วก็ขอตากล้องมาฝั่งนี้ได้ไหม นะขออนุญาตอ้อมนิดนึงนะคะ นี่อยากให้ดู ที่เสียบ USB นะคะ แล้วก็ลิ้นชัก นี่นะ มีที่เสียบ USB นะคะ อยู่ตรงด้านข้างนี้ ทนด้านข้างนะคะ ปิดได้เปิดได้นะตรงนี้ แล้วก็ลิ้นชักเก็บของนะคะ แต่ตรงนี้ เปิดตรงนี้ไม่ได้นะ เมื่อกี้Nissan Note เปิดได้ อันนี้เปิดไม่ได้นะคะ ห้ามงัดย้ำเลย บางทีลูกค้าไม่รู้ เอากลับบ้านไปงัดจ้านะคะ งัดไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่มีสมุดคู่มือรับประกันเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เนาะ นี่ลูกค้าสามารถเอาไปใช้ต่อได้นะคะเนาะ มีคูปองอยู่นะสำหรับ Nissan คันนี้นะคะ Nissan อเมร่าด้านหลังพื้นที่กว้างขวางดูสิ ถ้าเทียบกับ Vios เขากว้างกว่านะ กินน้ำมันแค่ 20 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ตัวนี้ใหม่ที่สุด ราคาแค่เพียง 369,000 บาทค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,675 บาทนะคะ นะรุ่นปีคือรุ่นปีจดทะเบียนเนาะตอนนี้ 61 หรือว่า 2018 นะคะ จดทะเบียนเมื่อเดือนกุมภานะตัวนี้นะคะ 79 แรงม้า ประหยัดน้ำมัน แล้วก็พื้นที่กว้างขวางคันนี้นะคะ เป็นตัวเลือกให้ลูกค้าเลยอยากได้อเมร่าใหม่ๆ ให้เลือกคันนี้นะ ต่อไปอเมร่าเนี่ยต้องบอกกันเลยว่ามี 4 คันด้วยกัน บอกเลยว่ามี 4 คัน ตัวนี้ใหม่ที่สุด เราจะพาไปชมอีก 3 ตัวนะคะ ซึ่งไล่เลี่ยกันไป เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ถัดมานะคะคันนี้ Nissan Almera อีกคันหนึ่งสีขาวนะตัวนี้ปี 2018 เหมือนกันนะคะตัวนี้เนาะ ราคาแค่เพียง 359 นะคะ 2018 เนาะผ่อนเริ่มต้นที่ 6,400 บาทตัวนี้เป็นสีขาวนะคะเปิดให้ดูข้างในนิดนึงเปิดก่อน ข้างในก็เหมือนเมื่อกี้แหละเพราะว่าเมื่อกี้ข้างนอกสีแดงตัวนี้สีขาวนะแต่ตัวนี้นะคะ เกียร์ออโต้เหมือนกันนะ คอนโซลไม่ต้องแนะนำแล้วเนาะเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 42,794 กิโลเมตรนะคะข้างๆเหมือนกันหมดเลยค่ะเนาะนี่เนาะอยู่ตรงนี้ชึบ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 เห็นไหมเอ่ย นะคะเหมือนกันนะคะเนาะตัวนี้นะคะแต่ข้างนี้เป็นสีขาวนะจ๊ะ นี่นะคะ สีขาวมุกไหมเหลืองๆนิดนึงใช่ใช่สีขาวมุกใช่คือสีขาวมุกมันจะมีเฉดที่แบบต่างกันนิดนึงก็คือ จะออกเหลืองหน่อยมันจะไม่แบบขาวขาวแบบขาวขาวแบบ ไม่โอโม่อ่ะเนาะ ขาวผงซักฟอกเลยนะคะเนาะมันไม่ขาวขนาดนั้นเนาะตัวนี้ก็เหมือนกันตรงกลางก็เหมือนกันนะคะเนาะมีฮีเตอร์เหมือนกันเลยค่ะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะคันนี้359ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,495 บาทนะคะสำหรับ Nissan ตัวนี้นะ Almera ปี 2018 นะคะเมื่อกี้สีแดงตัวนี้สีขาวแล้วมีอีก2คันก็คือสีดำแล้วก็สีขาวซึ่งเบากว่านี้นะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ถัดมาอีกคันหนึ่งนะคะ Nissan เกียร์ธรรมดาคันนี้ Almera ที่เกียร์ธรรมดามีคันเดียวก็คือสีดำคันนี้เนาะตัวนี้นะคะ 1,200 ซีซี ใช่ตัว E แล้วก็เกียร์ธรรมดารถปี 2017 หรือว่าปี 60 นะคะเปิดมาด้านในเบาะนะคะเป็นสีดำสลับลายตารางตรงกลางนะคะแล้วก็คันนี้จะได้เกียร์ธรรมดาด้วยคอนโซลเหมือนกันกับ2คันแรกเมื่อกี้เลยนะแต่ระบบเกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะแล้วก็ นี่เปิดมานิดนึง เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ <coughs> 18,321 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไม่สตาร์ทขี้เกียจเหยียบคลัตช์ <laughs> คันนี้นะคะฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้นที่ 5,400 บาทดัก ดึงออก <laughs> นะคะ299 ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะรถปี 2019 นะคะใช่ไหม62 ถูกคำนวณถูกแล้วถูกนะคะเนาะตัวนี้นะคะเกียร์ธรรมดา Nissan Almera เกียร์ธรรมดามีแค่คันเดียวก็คือคันนี้นะคะอีกคันหนึ่งนะ ก็จะเป็นราคาไล่เลี่ยลงมาจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเป็น Nissan March นะคะแล้วก็ Nissan Almera สีขาวเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ถัดมาคันนี้นะคะ เรามาส่องแต่ทำความสะอาดเลยนี่เห็นไหมเรากำลังถอดเบาะทำความสะอาดกันอยู่นะ คันนี้เป็นอเมร่าที่ราคาเบาที่สุดก็คือ 229,000 บาทนั่นเองเป็น 1.2 eCVT นะคะ ปี 2013 จดทะเบียนเมื่อปี 2013 ปี 56 นะตัวนี้นะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงนะ เราแอบมาทำความสะอาดนะ นี่เราถอดเบาะแล้วนะคะ คันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเนาะผ่อนเริ่มต้นที่ 4,200 บาทนะ นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ให้ดูให้ดูให้ดูนี่นะ ถอดทำความสะอาดกันอยู่นะคะเนาะนี่เห็นไหมเวลาเราถอดเนี่ยเราจะถอดเบาะทำความสะอาดให้ลูกค้าแบบนี้เลยนะตัวนี้นะคะนี่กำลังถอดทำความสะอาดนะ ตัวนี้ 229 นะผ่อนเริ่มต้นที่ 4,200 บาทนะคะ ดูสิ เราทำความสะอาดให้ลูกค้าแบบดึงออกนะคะแล้วทำความสะอาด ตัวนี้เป็นสีขาวนะ ราคาเบาที่สุดเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ Nissan Almera 1.2e ปี 2013 นะตัวนี้นะคะอ้าวต่อไปไปดู Nissan เดือนมีนากันบ้างอ่ะอยู่ทางด้านนู้นนะคะ Nissan March ค่ะ สำหรับสาวๆ สายหวานที่ไม่อยากขี่แล้วมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่ว่าขับรถเกียร์ธรรมดาเป็น แนะนำคันนี้เลยค่ะ Nissan March 1.2 EMT นะฟิว เอฟเฟกเองนะคะ <laughs> ราคาแค่เพียง 232,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,100 บาทนะคะเนาะตัวนี้นะคะ Nissan March เกียร์ธรรมดาสำหรับสาวๆ สายหวานอยากได้ คันเล็กๆ น่ารักน่ารักสักคันหนึ่งไม่อยากขี่แล้วมอเตอร์ไซค์นะ แนะนำตัวนี้นะคะเนาะนี่เกียร์ธรรมดานะคะ อันนี้ไม่มีชนหนักนะ ดึงให้ดูนิดนึงด้านบนนะคะ นี่เห็นไหม ไม่มีชนหนัก สีชมพูน่ารักกันดูสิ เข้ากับเล็บฉันเลย โอ้ฟรุ้งฟริ้งที่สุดนะคะ สาวๆ สายหวานที่แบบไม่อยากขี่แล้วมอเตอร์ไซค์นะ นี่ค่ะ เลือกซื้อรถยนต์ไว้ขับกันดีกว่า ปลอดภัยกว่า ผ่อนเริ่มต้นแค่ 4,000 เท่านั้นเองนะคะ ต่อไปคันสุดท้ายต้องบอกเลยว่าไซส์ใหญ่ย้ำตัวใหญ่และราคาแค่ 200,000 กว่าบาท นั่นก็คือ Nissan Teana Nissan Teana นะคะ คันนี้นะลูกค้าเอามาแลกกับตัว Honda CRV ของน้องมินไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ Nissan Teana 230 JK จดทะเบียนเมื่อปี 2007 หรือว่าปี 50 นะคะ ลูกค้าเอามาแลกกับ Honda CRV 232,000 บาทนะคะ โอ้ยไม่ใช่ 238,000 บาท <laughs> นะตัวนี้นะคะ ก็ถ้าซื้อสดตัวนี้นะคะ ลูกค้าลดให้ได้อีกอ่ะนะย้ำว่าลดได้เป็นรุ่นที่แบบกุญแจเป็นแบบนี้ นี่นี่อยากให้เห็นกุญแจ เป็นการ์ดอะแกเห็นไหมเท่สุดๆไปเลยอ่ะ นี่นะคะ แล้วข้างในนะ ตัวนี้หรูหราหมาเห่ามาก ยังไงคะ ยังไงอ่ะเปิด ดูสิ ดูผู้บริหารนะแก ดูสิมีลายมงลายไม้ มีแอร์สำหรับคนนั่งด้านหลัง โอ้โห แกมันไฮโซเกินราคานะ200,000 กว่าบาท 238,000 บาทนะคะ แล้วก็แบบเฮ้ยมีแบบดูที่รู เบาะไฟฟ้า เกียร์ออโต้ นะจ๊ะ ตัวนี้ขับสบายปีกนก 2 ชั้นนะคะ Nissan Teana คันนี้ 238,000 บาทเท่านั้น ซื้อสดลดให้ได้อีกนะคะ พร้อมโอนนะจ๊ะ เนี่ยดูสิกุญแจแบบการ์ดไฮโซที่สุดนะคะ Nissan ก็มีทั้งหมด 8 คันด้วยกันนะคะสำหรับสาวก Nissan อยากได้คันไหน แชทถามมินก่อนได้ที่ Line @khoncm นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0634646041ถึง2ย้ำมี 2 เบอร์ 0634646041 กับ 0634646042 นะคะ ถ้าอยากมาดูรถตัวจริงดูได้ที่ไหน รถมือสองคนเชียงใหม่เลียบรางรถไฟนะคะ ก็ อยู่เส้น เลียบรางรถไฟใช่ มันอยู่เลียบรางรถไฟ ถ้ามาจากแอมเวย์นะคะ ก็ตรงมาอยู่ระหว่างวงแหวนรอบ2ถึง3นะคะ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์8โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งนะคะเนาะ ก็ไลน์มาก่อนได้นัดกันก่อนได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะมาหลังเวลานะคะเนาะ ยกเว้นวันอาทิตย์นะคะ ขออนุญาตหยุด 1 วันนะคะ ให้ไปเติมพลังกันนิดนึงเนาะ ก็แวะมาดูได้วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ